ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่าง 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม เป็นราศีที่เต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้นสำหรับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังพุทธศักราช 2568 ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในหลายด้าน ดังนี้ ภาพรวม การเปลี่ยนแปลงและโอกาส ครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจนำไปสู่การเติบโตและความสำเร็จในระยะยาว ความท้าทายและการปรับตัว อาจมีอุปสรรคและความท้าทายเข้ามาบ้าง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญชาวราศีเมษจะสามารถผ่านพ้นไปได้ การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ การเงินและอาชีพ มีโอกาสในการขยับขยายรายได้และการลงทุน แต่ควรระวังเรื่องของการหมุนเงินให้ดี ด้านการงาน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน อาจมีการเปลี่ยนงานหรือได้เริ่มทำงานในตำแหน่งใหม่ งานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายหรือการเจรจา จะมีความโดดเด่นและประสบความสำเร็จ ปีนี้ต้องยกให้กับการค้าขายหรืองานที่ต้องพูดคุยเจรจา จะส่งเสริมให้หน้าที่การงานมีความมั่นคงและเติบโตมากขึ้น ด้านการเงิน มีโอกาสในการเพิ่มรายได้โดยเฉพาะจากการลงทุน ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันปัญหาการเงินในอนาคต ควรระวังเรื่องการหมุนเงินอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้ถ้าไม่วางแผนดี ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบกับคนถูกใจโดยเฉพาะในแวดวงการทำงาน คนมีคู่ความสัมพันธ์จะราบรื่นและมั่นคง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพ ควรใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง การพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ ควรระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้บ้าง คำแนะนำเพิ่มเติม เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าใช้ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย วางแผนการเงินอย่างรอบคอบและระมัดระวังในการใช้จ่าย ระวังคนแปลกหน้าเข้ามาตีสนิทจะทำให้เกิดความเดือดร้อน